สวัสดีครับ พบกับการทดสอบ AORUS ELITE ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สิบหก กิก ครับ และกับเกมใหม่ ผมจะปรับ สี่ เค สุดดูซิว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหน The Elder Scrolls อะไรเนี่ยหกเหรอ OblivionRemastered เป็นไง มาลอง สเปคที่ผมใช้บนจอด้านบนไม่ต้องพูดเยอะ ก็สุด เอ เอ็ม ดี ตอนนี้ แรม เก้าสิบหก กิกด้วยนะครับ มาดูกัน ผมเล่นไว้นิดนึงแล้วนะครับ เป็นฉากที่เอาไว้ test เลย คือฉากธรรมชาติและมีน้ำอยู่ตรงหน้า มีต้นไม้ เซตที่เซตอยู่ตอนนี้มันมาจากกราฟิกตอนที่เซต เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที เดี๋ยวดูกัน ผมจะปรับสุดในแบบของการ์ดจอตัวนี้ด้วย NVIDIA มีฟังก์ชันอะไรให้กับเกมนี้บ้างมาดูกัน ตอนที่ใช้ เอ เอ็ม ดี ผมแอบเล่นไว้แต่ผมไม่ได้ไม่ได้บันทึกคลิป frame rate ไม่ได้ดีเท่าไหร่ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ นิดๆ มาดู NVIDIA ตัวนี้ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สิบหก กิก บนหน้าจอ สี่ เค นะครับ บนหน้าจอ สี่ เค สี่สิบสาม นิ้ว เข้า option แป๊บหนึ่ง มาครับ สี่ เค แล้ว VSync ขออนุญาตลองเปิดก่อน อืม โอเค frame rate ไม่จำเป็นต้องโชว์ เพราะว่าบนหน้าจอเรามีนะครับ โชว์เฟรมไม่ต้อง แรมไม่ต้องโชว์ ความสว่างไม่เอา ระยะห่าง เก้าสิบห้า ปกติ ปกติ Screen Space Reflection แสงอะไรต่างๆ ก็จะเต็มไปนะครับ อ่ะ ตั้ง custom Ultra หมดนะครับ Ultra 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 On มี Ray Tracing ด้วย อาร์ ที ใช่ไหม นี่ อุ้ย ยังไง ยังไง เอฟ เอส อาร์ off ดี ดี แอล เอส เอส มาแล้ว มาแล้วของ NVIDIA นะครับ อ้าว มี frame gen วิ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 ยังไง ยังไงเฮ้ย อันนี้อะไรปึ๊บ อ๋อ automatic แหม แอบรู้ว่ามี multi frame gen หรือเปล่า แหมอะไรนิดเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอเค frame generation เปิด Reflect เปิด On Boost กด F หนึ่งที โอเค มีอะไรอีก ดี แอล เอส เอส Sharpness นะ อันนี้มีอะไรอีก เช็คก่อน ถ้า off ตัวนี้เปิด ผมดูกันนะแป๊บนึง เราจะใช้อะไร อ่า ดี แอล เอส เอส เนาะ โอเค เราก็ใช้แบบ NVIDIA แล้วกัน โอเค สุดแบบ NVIDIA ครับ Frame Gen เปิดครับ เอ๊ะ สองค่านี้ทำอะไรเกี่ยวกับฟังก์ชัน ดูก่อน อ่า โอเค แล้วเนี้ย ปึ๊บ เปิดแค่ข้างบน อันเนี้ย อ่ะ สุดแบบ ดี แอล เอส เอส ละกันนะครับ Reflect มันเด้งออกเลยเว้ย อ่า Frame Gen ตกลงได้ใช้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ Ultra ในแบบนี้เป็นไง มาดูกัน ครบยังเนี่ย ดูก่อน โอเค มีแค่นั้นเนาะ ฟังก์ชัน มันจะมีแค่นั้น หน้าปรับภาพมีแค่นี้ โอเคครับ จะเป็นอย่างไรนะครับผม ลองดู โอ้ ทำ frame rate ทำ frame rate ที่ดีกว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที อีกอะ เอาแล้ว สี่ เค เหมือนกันนะครับเพื่อน ผมบอกก่อน ตอนนี้เนี่ย ต้องพูดตรงๆว่าภาพ โอ้โห น้ำเอาเรื่อง ตอนตอนแรกผมลองเล่นเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่า งั้นๆ ตอนแรกนะ มันอยู่ในถ้ำไง พอออกมาเจอน้ำ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ อ่ะ ลองน้ำ อืม มวลน้ำก็พอดูได้ อืม ว่ายน้ำ อู้ frame rate ทำได้ดีกว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ตอนผมลองเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมมันทำได้ดีกว่าได้ไงเนี่ย <laughs> นี่การสองหมื่นอะ เทียบกับ สองหมื่นหกพัน เอาแล้ว อ่า เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ตอนนี้ frame rate อยู่เฉลี่ย ห้าสิบ กว่าๆ เพื่อนๆตัดสินใจดูเอาเองนะ ผมไม่ได้ขายให้ใคร เออ เรามาลองกันเฉยๆ อืม เหนื่อยยังเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวมันเหนื่อย นี่น้ำ แต่ผมดูจากภาพแล้วมันเหมือนยังปรับไม่สุดว่ะ มันต้องมีฟังก์ชันอะไรค้างคาอยู่แน่ๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงที่เราปรับตรงนี้แหละ มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ไม่สุดจริง อ่ะ เอา เอ เอ ดิ ไม่รู้ตัวไหนสุดจริง รอยหยักไม่เปิด ที เอส อาร์ Upscale ถ้าเปิดหมดเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้มันมี frame gen ใช่ไหม ลอง โอเค อันนี้มันเปิดฟังก์ชันนี้ให้ใช่ไหม ลองเลยนะครับ โอเค ถ้าตั้งแบบนี้ อันนี้เปิด ลองแบบนี้ดู Reflect เปิด เปิดหมดอะผมอะมีอะไรเปิดได้เปิดหมดนะครับ อ่า Advanced นี่อะไร ตรงล่างนี่นะ โอเค อ่ะ สุดในแบบนี้บ้าง ดูซิ จะเป็นอย่างไร เชิญครับ confirm ปึ๊บ เปิดมา อู้ เฟรมก็ยังดีกว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ อันนี้สุดในอีกแบบหนึ่ง อันนี้ตัวละครจะเบลอนิดๆ อ่า อู้ ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้จะกินทรัพยากรเยอะ เราอยู่ตรงน้ำด้วยครับเพื่อนๆเฟรมจะตกนิดนึงแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันจะเริ่มดีขึ้นเห็นไหม อืม ตรงนี้ดีขึ้น ห้าสิบกว่าเออดูดี โหยืนตรงนี้ภาพสวยนะเนี่ยดูตรงเนี้ยน้ำ ทำแบบแสง ray tracing พวกอะไรเงี้ย ต้นไม้เงี้ย โอ้ชะชะ เราเก็บไว้ test กันเกมนี้ นะครับเก็บไว้ test กัน ผมจะ test แถวนี้แหละมันก็ดีสุดแล้วอะเรื่องแสงสว่างต้นไม้แสงเงาอะไรเงี้ย วิปูตัวใหญ่อ่ะน่าเอาไปนึ่งเลยหิวเลยอ่ะ ผมหิวเลย <laughs> เอออ่ะตามนี้เนาะ สุดในสองแบบแล้วนะไม่มีอะไรที่จะลองปรับอีกแล้วนะ ลองหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเอา VSync on เอาลองดู มีอะไรอีกอ่ะลองให้หมด on แล้วเป็นไง โอ้ย VSync on แล้วภาพมัน smooth ขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ดูวิ่งเดี๋ยววืบวับชึบ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม หน้าการ์ดเอฟเฟกต์ไฟก็ประมาณเนี้ยนะครับอย่างที่เห็นนะ เออลองดูลองดูใครสนใจแต่ผมว่าหายากการ์ดตัวเนี้ย ได้ข่าวว่าไม่เห็นมีขายเลย มันคือ AORUS Elite นะครับ มันมัน น่าจะเป็นตัว high-end ของทาง Gigabyte นะครับผมมีไฟสั่นข้างด้วยนะ มีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แล้วก็มีข้างหลัง backplate หน่อยนึงเออแล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ตรงหลอดมัน ไอตัวตัวใบพัดมันมันหมุนอยู่มองไม่เห็นนะ ใบมันเล็กไง หมุนปุ๊บมองเห็น sink เฉย <laughs> เหมือนไม่มีใบพัด อ่ะ มีอะไรอีกห้าสิบเศษเฉลี่ยคูณเกมนี้ เกมใหม่ลองนิดนึงเกมใหม่ลองนิดนึง มีอะไรอีก มีอะไรที่พอจะทำได้อีกไหมสุดในสองแบบแล้วนะเมื่อกี้ สุดในสองแบบนะครับ เราก็เล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ อ่าเราปิด upscale ก่อนนะครับแล้วเราจะใช้อะไรดี อ่ะปิดไปหมดเลย ไม่ได้ดิปิดหมดมันก็ไม่สวยดิฟังก์ชันหายหมด ยังไงยังไง อ่ะ มีอะไร ลองลอง ที เอ เอ เหรอ ที เอส อาร์ คืออะไรวะ Temporal Super Resolution อ่ะลองดูลองดู อ่ะลองสุดหลายๆแบบนะไหนๆมันก็เกมใหม่ลองหน่อย อ่ะ Apply Confirm โป๊ะเป็นไง อันนี้ตึงกว่า frame rate เหลือสิบกว่า อืมแต่ภาพเหมือนจะคมกว่าเมื่อกี้เปล่าวะเนี่ย คล้ายๆกันนะแต่กินกราฟิกเยอะกว่านะครับ เออ frame rate เหลือสิบกว่า ผมว่าไม่ต่างกันเนี่ย น้ำก็ยังเป็นฟองเหมือนกัน เออไม่ได้สวยขึ้น อ่ะเล่นอย่างนี้ทรมาน <laughs> เล่นอย่างเงี้ยทรมานแน่นอนผมบอกเลย ก็ ลองให้หมดแล้วเนาะ ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นลองหมดแล้วนะครับ มีอะไรอีก ที แอล เอส เอส เราลองไปแล้ว เออ frame gen เปิดนะหมดแล้วเนาะ เนี่ยกลับไปใหม่ปุ๊บ เอออ่ะนี่ คล้ายๆเมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อยต่างอ่ะ ไม่ค่อยต่าง ก็ตามนี้เกมนี้นะครับห้าสิบกว่าสี่สิบปลาย ตามนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจะเป็นเกมที่กินทรัพยากรเยอะขนาดนี้ โหดเกิน พูดได้ไหมโหดเกิน นะครับ นี่ขนาดแรมสิบหกกิกนะแรมแปดกิกเละแน่ๆเลยเนี่ย สี่ เค อย่างว่าครับเกมยุคนี้แปดกิกไม่พอแล้วเหนื่อยถ้าจะเอาสเกล สอง เค ขึ้นมาไม่ไหว แล้วนี่เราปรับสุดไงตามนี้เฮ้ยแต่มันก็ทำเป็นเล่นนะผมว่าแรงนะเนี่ย ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แรมสิบหกกิกเนี่ย ค่อนข้างแรงนะ frame rate ดีครับถือว่าใช้ได้เล่นได้นะเนี่ยเออเจอกันเกมหน้าโอเค เป็นที่น่าพอใจพอได้ ไม่ได้เยอะแต่ก็เล่นได้อยู่ เกมแนวเนี้ย